สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเบิดสกุลสกุลเนาะหั่ว่าสิเป็นพังไทยพังนาลวกตต่างประเทศก็ยินดีตอนรับเก้าสู่องสติปสาีีสาวลาอีกแล้วเนาะมาพบพ่อสติปสตีีในมื้อนี้สติปสาีีก็ได้มาหาแม่ตัวคันธลีเนาะที่ว่าสติปสดีีแล้วก็ทีมงานเข้าได้มาหาเพิ่นตอนนั้นเนาะตอนนี้มื้อนี้เข้ากันได้อาหา่ตูวเพิ่นอีกเนาะสติปโดยมาในมื้อนี้สติปสดีีก็ไล้มีโอกาสเนาะ ได้เอาอาเข่าเนาะโดยเข่าซานก็เป็นเข่าซานของอาสติปสดีเองเนาะที่ว่ากับบรายเราพี่น้องเลยอามาสามานสติสดีอามาได้เนาะเพราะว่าสติสดีกาขี่ดึกอาจักรือว่ามอเตอร์ไซสรัวตะไสรมาเนาะมันก็ไกลเติมได้เนาะสติโดยแต่กาอาเงินอาจำนวนอาภรรยสติหาลอยบาทเนาะถ้าเรเป็นเงินกับจำนวนหาลอยบาทที่ ปุ้่ใจดีเนาะทางฝั่งไทยเพื่อนเนาะเพื่อนเมตตาใจดีให้เฮาเป็นสะพานบุญให้เนาะคามามอบให้เม่ตู้เพื่อนพ่อได้ซื้ออ่ยังซื้อใจภายในครอบครัวเนาะซื้อให้ลูกโดยื้อให้ลานเนาะอยู่เพื่อนก็อยู่กับลานเนาะสติสซาดิโดยขอขอบใจเนาะเอฟซีแต่เพื่อนเมตตาเม่ตู้เพื่อนตะการานเนาะให้เพื่อนจงดีดีมีแห้งมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแห้งเนาะมีตะวามสุขความเจริญเนาะ เพิ่นให้ซําได้ก็ขอให้เพิ่นได้ซํานั้นเนาะหลายหลายกว่าเก่าเนาะโดยน้านละนี่ก็เฮากับซิได้เข้าไปหาแม่ตู้เพิ่นเนาะฐานสติสอดีว่าผิดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยแด่ไดเด้อขอบใจ FC เนาะที่เข้ามารับุ่มส่องสติสอดีกับบุคคลโฆษณาเนาะก็ต้องขอขอบใจแด่ไดเด้อป้าสติสอดี้วก็ทีมงานของเฮาเนาะก็สิได้เข้าไปหาแม่ตู้เพิ่นเนาะสติโดย เอาขนมเนาะกับนมเนาะให้ร้านเพื่อนเลยเนาะมาต้อนรับเพื่อนโดยห้าก็มาห้าเพื่อนของอาแม่เทาเพื่อนแล้วเนาะเราว่าไม่ตู้เนาะสติก็มีของฝากของต้อนเนาะนมเนาะมาให้ร้านน้อยเพื่อนแล้วก็เอามาใช้เอามาได้เนาะสติโดยแล้วก็สิ่งต่างๆแม่เทาเพื่อนเลยเเนนนาาะโดหล้อยเนาะ ด <r> ูสบายดีเายดูเนาะมา็สด้มาหาในตู้เพิ่นเป็นเพ่อที่สองเนาะดดูนาเยี่ยมยามทั้งเนตู้เพิ่นเป็นเ่ได้สบายใหให้บ่สบายเจ้าบ่ วันกลานทั้งกี่ทั้งห้ามันด้ไม่ได้อย่ผมมีเงินไปได้ไม่ติดกระดับนาะมาจากทั้งในตู้นะบ่ผสบายเจ้าเจ้าผสบายดิขายห้าเงินคือกินยาเขามีนะนอนนอนปัญหาอาหารกินข้าวกินน้ำได้บ่เงอนีกินกับเงินอันนี้แกงผิดปืดเบิ่งแกงแกงแกงผิดเออบ่ห้อนท้องบ่เนาะอัน อ๋อเนี mm. huh> well, ่ยจำเป็นแนะครับนางเป็นที Viking, ่แง่หนึ่งเฮ็ดมาหายคุณนายคุณน้วนนี่เป็นนาง่าเฮ็ดเฮ็ดยังเฮ็ดนางผ้าบอเฮ็ดนางผ้าบ่เออคนชื่อว่าในโลชาเทศพันคนพันหายครึ่งหนึ่งพันให้เจ้ามากินนะบ่เออเป็นแดงห้เจ้าเนาะเออแบ่งให้ยดูแต่ยังว่าดีเนาะเจ้าก็อยู่กับหลานเน่นอนเลยนี่สองคนนี่แหละนี่กับบักอันนั้นเลยขึ้นไปข้างในเลยขึ้นไปข้างในไม่ได้แล้วีกอะนายนายคูลอย เอาหมกแดงหายได้ดอกชิดใตหน่อยเพราะเจ้าหายเจ้าเนาะมองไงแต่มีพี่น okay? e> ้องชาวบ้านเนาะได้มีอยู่ในกินจะแบงนิดไปหน่อยเนาะพอให้เม่ตู้เพิ่นเนาะของเขาได้กินทั้งเม่ตู้เพิ่นกระเถ่าเนาะไปหายังไงอยากลำบากเป็นกระไปก็ได้เลยเพราะว่าเห็นพิ่นย่างที่นี่กันเนาะคือว่าแล้วกระเถ่าแก่เนาะขมิ้นชินนอนได้นานนะเขาว่าโอ้ยยังไม่ได้ปัดยังไม่ได้กู้ชาติเขาที่เจ้ามาโดยโดยก็เลยว่านั่นเนาะก็เลยว่า มีนกเงินช้างเงินกรเนะเทากับมื่อนี้ก็ได้ขึ me. in ้นมาเฮือนเงินนกสรีสาวพวงสาวดวงเนาะก็ได้ขึ้นมาเฮือนเเขามาชนันกะอยู่ตารางเนาะมื่อนี้ก็ได้ขึ้นมาต้องเฮือนทั้งเมตู้เพันเพราะว่าเมตูเพ่นก็บอสบายแน่นอกมือนี้เขาก็ได้ได้กินยาแล้วบ่ตุมีเงินซื้อยาเป็นไข้หลายมือแล้วบ่ มันก็เป็นตะวันนี่ก็มันก็เป็นหิวหนักว่าร่างไรก็บสองมือเนาะสองมือเนาะว่าร่างไรก็นังเริ่มเป็นเนาะพอดียุ่งเนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวนี้ก็อากาศเนาะโอ้ยนั่นเนาะอุ้งอยางมันไข่อุ้งอ่างละไรวาอะไรก็กินน้ำหวานน้ำเมืองมูไทยทำได้วันเจ้าก็สู่ๆในตัวเอ้ยเจ้าคิดได้ฝัดเจ้าพระแท่งนีหลานเนาะนี่จะเจ้าสู่เพื่อหลานและลานน้อยสองคนและคนก็ไม่ได้ทู่ว่าลูกเจ้าน่ะคนทู่มาด่บ่ ไโทรมาเลยบอกแม่ของนางน้อยเพิ่นนี่โท้งแต่พอต้บรรดาวันนี้อไปผาเงินยังไม่ได้สอบมาเอาเงินมาจะใช้ชวนบอกชวเรียนเขาเงินปีมีแจะบอกลูกมันคอหาันกว่าหาอ่อยบอี้แม่จะขึนข้าแกงเนาไหมมันว่าหาปกติเทาได้ตัวนี้เทาได้ครับไปกอย่าเนาะเห็นงานสวนทเรีนเงินเดือนเป็นปีเนาะปครัีเนาะก็บรหาได้ วันนี้สิ้นปีมาแต่ละเทื่ยนี่เพิ่อนพาให้เจ้าอยู่บ่โอ้ยเพิ่กินพันชองพันสองปีนึงไม่พันสองพี่น้องเว้ยสิพ่อก้มยูก้มกินังเนาะเพราะว่าากรใช่ใจกระลายเนาะการใช่ใจใหมมันมาคือพ้อเบาเมื่อเช้าได้เนาะเขาคิดว่าเป็นภาระเพิ่นเอาเขาไม่เพิ่นไม่ได้มีอันลูกบ่คุณบ้านเดียวกันนี่บ่คนบ้านน้องห้างนี่นั่งน้อยนี่บ่เพิ่นได้จะคนใวผัวนาะผัวที่สามเนาะผัวที่สาม แล้วเขากไปจักเป็นภาระนั่งนลนั่งลูกว้าวมันบวคือพ่อแบบแม่จ้าเขาอะไรกับบวคือว่าอ่างไก็บบคือพ่อแม่ของวันนั่งน่อยนี่เนาะแท้ๆเนาะชัดยังกับ็เป็นพ่อเลี้ยงของนั่งน้อยนี่บวชให้กับบวชให้กับคือซั้นเพื่อนชัยให้เน้ะเนาะเด้แต่เพื่อนชัยได้บ่อยเป็นลูกเขาเจ้าเนาะแต่ว่าถ้าว่าเจ้าคนดีกะดีไปเนาะเขาไปยังให้ยไ่เนาะแต่อันนี้อันนี้เจืดเนาะว้าว าโอ้คนเอานี่นาตั้งแต่อันพอน้งน่อยคนเสียไปได้วนี่นาคนเอาไปนี่นะได้ปีไปสามคนละบ่คนน่ะขัวตายหมดขัวตายข้าะ่ทามตุ้งทั้งพอน้องหน่อยพนหนีคนเสียสาเหตุยังไงถูกข้อตายโอ้หนูเสีงนควมเสียใจนั่งเด้เนาะอีกยังมีหัน าก็ได้ชามปีไปดูขตายวใต้โอ้ยเนาะขอย่าทานนกสาเหตุอย่ายังี้ยคือผูกข้าวใตมาจากแบบขับผิดกันด้วยบ้านภูมิผภพของแม่ของเขาเรื่องมากนี่ฮอกกะบูฮูเจ้าเนาะฮอกกะบูฮูสาเหตุเนาะเอาไงเนาะมีทางผู้ใหญ่เนาะทางฝั่งไทยไปเห็นคลิปของตู้เพิ่นเพิ่นกระอิโดนเนาะเมตตาเพิ่นก็เลยอาขวักให้สถิตสวัสดีเนาะหรือว่าทีมงานของเฮาเนาะเป็นสะพานบุญให้ตู้เพิ่น กเป็นน้ำใจเล็กใน้อยๆจากเพื่อนเนาะพอได้ซื้อกระต้งกนุนแห่งแห้ลูกให้หลานเป็นกระซอยเบื้องต้นเนาะเป็นกรซอยเบื้องต้นไปก้อนเพื่อนเพื่อนเห็นคิดกับเพื่อนกับอีโต้นางานกระซุงสารทั้งในตู้เนาะกับอยู่กับหลานอยู่กับหลานเท่าก็เลยได้มีโอกาสเนาะได้เข้ามาหาในตู้คนนเพิ่นเนาะก็ได้เข้ามาหาโดยกับเป็่อนนอนเงินประมาณจำนวนเงินกับหาร้อยบาทเนาะดูเพื่อน ประมาณนี้เนาะอย่ให้ตู้เนาะเขาก็ใช้ให้ตู้คนเนาะให้ทำให้ตู้คนหักเลาเนาะโดยอ่ะก็ให้ไวตู้ไวพอมนี่เพื่อนเนาะรวยรวยเนี่ยเพื่อนผันผัวเงินกองเงินกองทองเด้อให้มันให้ยืนเด้อแม่ตู้หักแล้วเงินห่าร้อยบาทเออให้ผ่อนชุกกายสบายใจตุกคุ้มค้ำทำคุ้มเงินเด้อแล้วยายนี่ก็บ่มีคำว่าอลายแล้วให้ได้แหละ ไม่ดูได้หับแล้วนี่ลูกลานเนี่ยมาหายด้อในพวกนี่ฮ่ะไม่ดูได้หับน้ำแล้วผลงานนี่ยังกระดูกนั่งอยู่พี่ไฟชาผมยังไม่ได้แจกหอดเข่านี่กระดูกสีก็ได้เอานะขนมเนาะขนมเนาะมาต้นหลานหน่อยเพื่อนขอบใจก่อนขอบใจขอบใจนี่นั่งหลานไปนอนคนได้กินเนาะนมบักนมจะมีเข่าเนาะนี่ข้าวสาร ข้าก็ขี่รถจักรมาเนาะสดีข้า็เลยเอามาเนีแต่เพียงแค่นี้เนาะว่ายเป็ตู้นึ่เนาะเดินทางมากกับใจเติบอยู่เนาะว่ายเป็นตู้คนได้หนึ่งกินนี้กะสิเป็นของสะดวงเนาะนี่กะสิเป็นเข้าสะดวงแล้เนาะข้าวแห้่ทีงในตู้ได้มาได้หนึ่งกินได้มาใด้หนึ่งกินเบื้องต้นเนาะนี่เป็นของสะดวงเนาะมาให้่ในตู้เนี่ยเขาได้มาหนึ่งกินได้สะดวง พูนี่สะดวกเนอะนยนี่ก็บชเป็นข้าวทั้งเจ้าเองอย่างเงบุมีพลักไว้เองทั้งชาวเห็นทั้งในตู้เพิ่นบุมีข้าวไม่น่ากินท่ากโตเนาะกีโตแล้วก็ตักมาให้พ่อแล้วให้มาหนึ่งกินแหละตัวเองถุนละนางเด้อย่าห่างจะมี้อจะว่างจะาปตลอดปลอดภัยเด้อในสี่คนที่เจ้านี่เด้อทุก้งทำตำทุ้งเงิน เงินบาทไหลมามันโลลาไหลไหลเข่าดื้อหายดู่าดื้อหรือดือโดนแดดดือดนแดดเนาะ่งลับอะนอนะนไม่เอานมกไดดสิับหนูเนาเว้ยอ้อ้กินเด้อกินก็ไมเด้ออยอมกินเด้ออย่ากินโผเะอยอเป็นว่ดเป็นไอเนาะอากาศดกันายิองยุ่กับลานเพิ่มเนาะเป็นใตโต้ยิ่งไม่พี่เนอะเว้ยเพราะว่า อาลานกันยังน้องนึงเนาะนีกันยังอายุจะปีกอ่ม่หาปีเหาปเนาะหาปีแล้วว่าหขวบเนาะต่วยอะไเนาะแม่ตู้คนกะไมนกับบสบายเนาะอยากินบอสหาหวตีแกเไปมันไอกินน้ำเน้อปันไอ้คนละถุงเกขนมปนไปริบตลอดเนาะอ้เพิเนาะนุ่ม่ได้ถุงเหนะนุ่มพี่น้องเ้ ดีนะที่ซื้อนุ่งมาให้เพิ่มเนาะกาลาหน้อยนี่กาคือว่าไม่ได้เขาเฮียนเนาะมันมีคนเอาไปครบเดือนปีพอแหละถ้ามันหัวจัดความเองมันก็คือว่าให้มันผู้ใหญ่นี่น่ะขี่รถเองเนาะอรถขาเจ้าได้ยืนรถข้าเจ้าได้ยืนรถขาเจ้าถึงรถจักรยานนี่บ่จักรยานเทียนนั้น พอดไช้ความฝันเพื่อนหลานนอนไม่ทามันบ่โอ้ยจะแข่งอดยามได้แล้วบ่มีเงินชุกหนูเนาะนยังว่าวัวได้อย่างนี้ฮะยังไงเนาะน่องเพื่นกัสบายแบบนี้แบบเป็สีเยียนทอดช่างสูงเนาะเยีนว่าแบบเพื่อนได้ว่าน้ำเจ้าไหวนะเยีนว่าความฝันเพื่อนโดยความฝันเพื่อนเยีนว่าเพื่อนเราซู่มใตู้พังนะเนาะแต่ว่าเฮี่ยนทอดใจทอดใจเยี่ยนบ่อนั่นหรืเขาวัดเท่านั้นแหละเนาะเยี่ยนนวัดไม่ยากเพราะว่าเฮากับโมมีเงินมีครับนาะไม่ตู้เนาะก็คือว่าหน้าก่มีเพ่อได้ กินขาวนวัดนาวาเฮียนอยู่วัดอยวาดูไอยู่โยรืเฮียนเอีก่มอิกสบพนังไงจักรงาก็เป็นอย่างเฮงนะจึเนกองมงบ่บ่ใช่ไหมเอาไ้กินไหนเธอเนาะกินขนมฮะขนมบ่ขนมนี่บ่ขนมอันนั้น นี่บวันนี้เราก็ได้อู้ได้ลมกับไอตู้ฝนเนาะหลายพอสมควรแล้วเป็นสบายเนาะเราเขาจะได้ให้ไอตู้ฝนอวยพรในพี่ใหญ่ใจดีเนาะทางฝั่งไทยเนาะไอตู้อวยพรในทั้งฝนผ่าเงินข้ามหอตู้เนาะอวยพรในเพิ่นรู้อ่ะอ่ะถุรู้อได้หับแรงเงินคำอวยพรให้มันให้ยืนเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อได้แล้ว ไม่ใช่เดีกก็ยังอ,อกว่าเป็นไอ้สุออขภาพเขียงแค่ให้ยืดีไม่แห้งเด้อให้นางกองเงินกองทองเด้เอ,อ ท่ามาเทายไป้ทั่นได้ไปควนนี่กันหไปเท่านั้นเนาะ่าไปเทายไห้ได้กว่านี่เด้อเงินไหลมาบรลุลาไหลเข่าเด้อใจใหญ่ใจดีเยเ้อุกูกคนเด้อยาี่กับคนสบายนี่เากนได้เากิได้จบคิปเนาะกได้กีิได้โฟโต้กปนโกปิ้นโต้นะเดินาไปข้างไหนเนาะมีเื่องนขางไหนเขากัแยมยามทั้งในตู้เลยในตู้อ่ะ พักผ่อนเถอะนะตัวเนาะนำตู้เป็นตัวสบายเนาะโดยสบายดีเด้อสบายดีสบายดีดูดีไม่แห้งมื่อผูกขู่ขูดคนนั่นแหละเด้อตลอดปลอดภัยได้เตอร์พ่อแต่เงินแต่ทองเด้อลูกเด้อดูสติก็ได้เอาเงินนอไปมอบให้ไปตู้เพื่อนที่ย้มห่อให้เราเนาะเปลี่ยนจำนวนหาล้อยบาทเนาะแม่พี่น้องเนาะผู้ใหญ่จดีทางฝั่งไทยเพื่อนเนาะเพื่อนมาเห็นคลิปของไปตู้เพื่อนกับหลานน้อยเพื่อนแล้วเพื่อน สงสารเนาะเมตตาเนาะก็เลยให้สติตสดีหรือว่าทีมงานเนาะมาเป็นสะพานบุญเนาะหรือว่ามามอบเงินให้แม่ตู้เพิ่นเนาะเบื้องต้นนะนี่ก็คือเพื่อนของแม่ตู้เพิ่นเนาะจังเป็นจังใดกะเมื่อหน้าเมื่อหน้าเพื่อนจังสิได้มาหาแม่ตู้เพิ่นอีกเนาะสติตกะิได็จขอลาโตไปก่อนเนาะก่อนไปกะสิลืมก็ไล์กดแชร์เนาะกดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สติตสดีเนาะเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ก็ขอขอบใจเอฟซีทุกท่านนอกเขาครับ z ้มคลิปสติปสดีเนาะต,ต้นจนจบแต่กับกดข่ามโฆษณาของสติปสดีเนาะสติปสัดีก็ขอขอบใจลายถ้าสติปสดีว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยนีน่นี้ก็จะเป็นเพื่อนครัวพ่ณเนาะดยหลานน่อยเป็นสบายดีล่ะสบายดี